ยัวเยียไปหมด FC นะครับยัวเยียไปหมด คนเยอะมาก หมดแล้วนะ โอ้โห ตายแล้วทำไมขายดีจัง โอ้โห ขายดีมาก โอ้โห นะ มีเท่าไหร่ก็หมดนะครับ แบบนี้นะครับ โอ้โห FC นะครับ มีเท่าไหร่ก็หมด นี่นะ แป๊บเดียวขายดีแท้ ก็รวยสิอย่างเงี้ย
รวยค่ะ
โอ้โห
รวยบุญ
รวยบุญนะ แป๊บเดียวนะครับ นี่นะครับ FC นะ โอ้โห เหลือแต่โต๊ะเปล่าๆอ่ะ โอ้โห เป็นไปได้ยังไง แป๊บเดียว
มา
โอ้ย มาอีกแล้วนะ โอ้ มาอีกแล้วนะครับ พอเอานี้ขึ้นมา น้ำส้มมาก็ต่อแถวอีกแล้ว โอ้โห นะ มากันอีกแล้ว มาต่อแถวอีกแล้ว โอ้โห เห็นไหม ต่อแถวอีกแล้วนะครับ FC นะครับ โอ้โห จัดไปนะครับ 2 ลังนะครับ นะ จัดไปนะครับ 2 ลัง รวยอีกแล้ว โอ้โห เป็นไง FC มีเท่าไหร่ก็หมดนะครับ โอ้โห นี่ FC ดูเอานะครับ ยังไงก็ไม่เหลือนะครับ FC โอ้โห ดูสินะครับ FC นะครับ โอ้โห เยอะมาก โอ้โห นะ นี่นะครับ โอ้โห เยอะแยะมาก โอ้โห มากัน โอ้โห แน่นเลยนะครับ มองดูตึมอีกแล้ว นะ FC นะ ตึมอีกแล้ว โอ้โห ข้างหลังก็ส้มตำนะ FC นะส้มตำนะครับนี่ รอคิวกันเต็มเลย อันนี้ส้มตำ ด้านนี้ส้มตำด้านนี้ก็เป็น น้ำส้มเกล็ดหิมะนะครับ FC น้ำส้มเกล็ดหิมะ ก็จะ โอ้โห นี่นะครับ FC ก็เยอะแยะมากมายนะครับโอ้โห ยัง อันนี้11 นาทีแล้วเนี่ย นี่นะครับ FC นะครับ ก็เต็มไปหมดนะ FC นะครับ นี่ โอ้โห โอ้โหสวัสดีครับโอ้โหนี่ นะ มีคนโบกมือนะ FC นะ โอ้โห โอ้นี่มารับแจกเหมือนกันเหรอเนี่ย มารับแจกเหมือนกันเหรอ โอ้โห
นะครับ
อ๋อ
โรงทานนะครับปีนี้ ยิ่งใหญ่มากนะครับ
โอ้โห โอ้โห thank you แอดเบนขออันหนึ่งแอดเบน ขออันหนึ่ง
นี่นะครับ ทุกที่นะครับมีคนนั่งรถมีคนยืนรอโอ้ยส้มตำครับ
นี่นะครับ
ดูก่อนนะดูก่อนนะส้มตำ
โอ้โห
โอ้มะนาวสวัสดีครับผมขอให้ได้บุญเยอะๆขอให้ได้บุญเยอะ
โอ้โหเป็นไง
ๆสองครกนะครับสองครก เป็นไงบ้างครับจากบ้านไหนครับ บ้านห้องไร่นะ โอเค
โอ้โห
ช่องไหนครับ ห้องแรก นี่สาวสวยมาจากที่ไหนครับ จำปาดง
อืม นี่นะครับ FC ก็มากันเรื่อยๆโอ้โห นะ เอาสิ
เอาสวัสดีครับ
โอ้โห
นึกว่าใคร
นึกว่าใคร <laughs> หมดแล้วพอดีเลยเนี่ย
โอ้แก้วสุดท้ายเมียสวย
โอ้โหเมียสวยเลยว่างั้นเลย เอ้า
เดี๋ยวเป็น มันไม่แข็งนี่เหรอ
ไม่แข็งหรอก
แข็งหมดเลย
โอ้ นี่ FC นะครับ ไอ้แปะไอ้สิบมันเท่าไหร่เอง
ไม่เห็นมีคอมเมนต์เลย
ไม่มีหรอกเพราะว่าเขาไม่อ่านคอมเมนต์แล้วเนี่ยมันอ่านไม่ได้อะ คนมันเยอะ พอลลี่ไม่มายังไม่เห็นเลยเนี่ยพอลลี่เขาบอกจะมาวันนี้นะ
เดี๋ยวมาตอนบ่าย
เดี๋ยวมาใช่ไหม
บอกแล้วเขาบอกกำลังมา
อ๋อกำลังมานะครับ เขามาเขาบอกอยู่แล้วเขาจะมาเขามาก็
เขารอน้องสาวมาแทน
อ๋อมาเปลี่ยน
ดูแลแทนเขาเนี่ย
อ๋อมา
แทนพ่อ
มาแทนใช่ไหม คือมาดูแลพ่อเนาะ
แล้วส้มตำแม่ออฟอยู่ไหน
ส้มตำแม่ออฟก็ตรงนี้อ่ะ เนี่ย
อ๋อ
เห็นไหม
คนให้ต่อแถวได้
เราต้องอยู่หลังบ้าน อ๋อแล้วก็กินในครกกันเลย
ข้าวเหนียว
โอ้จะเหลือเหรอ ถ้าขอให้แจกฟรีเถอะนะ